เขาบอกว่าปูผัดผงกะหรี่อะไรที่เป็นกะหรี่เนี่ยต่างชาติชอบกะหรี่ไทยมากเพราะกะหรี่ไทยถึงเครื่องโอ้ hello where you from Malaysia Selamat datang Yeah
ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มันตับมันตับ
คือบางคนค่ะเขาแบกกระเป๋าอะ
ใช่
เหมือนเหมือนเขาเพิ่งลงเครื่องอะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้เช็คอินแล้วเขาก็มาเลยอะ
ไม่เช็คอินเลย คือไม่แม้กระทั่งแวะโรงแรม
แสดงว่าร้านนี้นะ
ร้านนี้เด็ดไอเนี่ยแหละเมนู signature เขานี่มึงเปิดให้ดู
อันนี้น่ากินอ่ะ เขาจะมาเป็นแบบเป็นราดข้าวแบบนี้แต่ว่าได้เยอะเจ็ดสิบบาทก็จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาโด่งดังในเกาหลีจนถึงขนาดที่ทำป้ายไปเกาหลีเห็นปะ
อันนี้คือเจ็ดสิบบาท อันนี้คือเกาเหลาเนื้อโกเบเอ้ยแอบเหมือนอาหารเกาหลี
อืม
แล้วเนื้อชิ้นใหญ่มาก
จริงป่ะไหม โอ้โห เปื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ นี่ไม่ใช้ฟันเคี้ยว
นี่อันนี้แค่ตักอะค่ะดาทุกคน
มันมีทุกคนตั้งแต่มาเนี่ยมีรถตู้มาหย่อมมาหย่อมมาหย่อมเป็นจุดๆเลยนะคอมเบ อ่า
ชื่นใจไหมคะ
หน้าดูเหมือนแบบ
สดชื่นมากโอ้ my god
酩酊几此生，一壶水烟黄昏，一盏酒盏。西风无人问，世间万般尘，与君酌星辰。
น้องยิ่งน้องยิ่งน้องยิ่งน้อง
เอ้ยรู้ป่ะเพลงนี้แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ไม่รู้จะถามไงเผื่อรู้
อ้าว กูไม่รู้
<laughs> โอเควันนี้เหมือนอะไรเหมือนอะไร
ควานช้าง
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ ไม่วันนี้มาตามคอนเซปต์นิดนึงมาขนาดเนี้ยพอสอจีนเท่านั้นหน้าเป็นสาวซินเจียงกับสาวอุยกรูขนาดนี้เนี่ยเดียวราป้ากับ
เหลอป้า
ไม่คนเดียวกัน
เอา
เดียวราบ้ากับ
แองเจล่าเบบี้
ไม่นั้นฮ่องกงต้องอันนี้เจ้าหลูซือ
กูรู้แล้ว
ใคร
ซันชาย
โอ้โห
<laughs>
ทีนมาจงโชมันยี
รุ่นเราเนาะ
จีวะเขาไต้หวัน
อ้าว
เออ
เอองั้นกูไม่เป็นแล้วก็ได้
มึงเคยสงสัยป่ะว่าทำไมอ่ะบางร้านอ่ะแม่งไม่มีคนไทยเลยและบางร้านอ่ะคนไทยไม่ไปต่างชาติไป
ร้านนี้ไม่เคยเห็นเพื่อนคนไทยไป แต่เห็นเพื่อนต่างชาติไป
แล้วทำไมต่างชาติชอบไปร้านนี้แล้วทำไมร้านที่ต่างชาติไปถึงไม่มีคนไทย
คนไทยไม่ไปไม่สงสัย
เอาไม่อยากสงสัยเหรออ่ะงั้นกูปิดละวันนี้ถ่ายไม่ได้ละ
ไม่อยาก หลอกหลอกหลอกสงสัยสงสัยก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้มีแต่ต่างชาติเฮ้ยร้านนี้ทำไมมีแต่คนไทย
ทำไมมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ไทยแอนต่างชาติเออวันนี้เราอยากรู้เพราะว่าสงสัยมาก
ใช่ ก็ต้องมาพิสูจน์ไง
มาพิสูจน์วันนี้เราจะมาทำตัวตามรอยเป็นแบ็คแพคเกอร์ต่างชาติหนึ่งวันโดยเฉพาะ
ชาติไหน
ชาติชั่วชาติชั่วไม่คนจีนมาเยอะใช่ถ้าทักทายคนจีนถามเขาว่ากินข้าวหรือยังเราต้องพูดว่าเฉานี้มา
เช้านี้มา
นี่ข่าวเช้านี้มา ก็แปลว่ากินข้าวแล้วยัง
กูไม่เชื่อ กูว่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอคนจีนอ่ะเราไปทักเลยว่า
ไม่น่าใช่ no no
no
ไม่เอา
มึงกูไม่น่าไว้ใจเหรอ
เออ
ร้านแรกเราอยู่แถวจุฬานะคะ ทุกที่ที่จะไปเราจะเต็มไปด้วยต่างชาติไม่มีคนไทยเลย
ฮะเป็นร้านที่นิยมในต่างชาติเหรอ
ใช่
กี่ร้านวันนี้ วันนี้กี่ร้าน
สิบห้า ร้านทำ list ไว้แล้ว คือร้านนี้เลยค่ะ ครัวจุฬาห้าสิบ อยู่ที่สามย่าน Oh, hello.
ฮัลโหล
Where you from? Malaysia. Selamat datang. Yeah.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Mantap mantap
มันตาบแปลว่าอะไร
Mantap แปลว่าสุดยอด
มันตาบ มันตาบ
Mantap. Wow, is this your first time in Thailand? Uh, you know Chewy? Yeah, Miss Chewy คนมาเลสวยๆ ฮะ What's that?
TikTok เหรอ เขาเต้นนี้เหรอมิสเนี่ย
Ploy, her name is Ploy. She's a very good dancer. Thailand superstar. You want to see her dance? Yeah.
นี่
ว้าว
<laughs> Thank you.
Oh, thank you. Thank you. Bye bye.
Bye.
Bye. ร้านเนี้ยคนมาต่อแถวเยอะมาก เราก็ต้องเข้าแถว เดี๋ยวเราดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีกว่าจะ
ได้คิว
กว่าจะได้คิวของเรานะคะ ก็ถือว่าเมื่อกี้พี่พลอยเปิดประสบการณ์ international ละฝึกภาษาอังกฤษ
Yeah, fish, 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 snake, snake, snake.
เออเพิ่มความมั่นใจเพราะอีกหน่อยอาจจะต้องคุยกับคนต่างชาติเยอะขึ้น
Inter fan อย่างเงี้ยเห รอ
inter fan inter fan
แต่อะไรรู้ไหมเมื่อกี้เดินมาคือบางคนค่ะเขาแบกกระเป๋าอะ
ค่ะ ใช่
เหมือนเหมือนเขาเพิ่งลงเครื่องอะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้เช็คอิน
ไม่เช็คอินเลย
แล้วเขาก็มาเลยอะ
คือไม่แม้กระทั่งแวะโรงแรมอะ
แสดงว่าร้านนี้นะ
ร้านนี้เด็ดเขาบอกว่าปูผัดผงกะหรี่อะไรที่เป็นกะหรี่เนี่ย
อืม
ต่างชาติชอบกะหรี่ไทยมาก เพราะกะหรี่ไทยถึงเครื่อง
แกงกะหรี่ แกงกะหรี่
เอออะไรที่เป็นผงกะหรี่ต่างชาติชอบมากกะหรี่ไทยมันแซ่บ
เออ
จริงๆ กูก็ชอบกะหรี่มึงชอบกะหรี่ไหม
มึงก็ชอบเหรอ กิน
เคยกินกะหรี่ต่างประเทศบ้างปะ
ของญี่ปุ่นไง แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
อ่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ซึ่งเดี๋ยวเราดูนะคะว่าขณะนี้เอ่อสิบเอ็ดโมง
เวลา
เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะได้เข้าจริงๆประมาณกี่โมง โอเค ได้คิวแล้วทุกคน รอไม่นานมากประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้
ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว
ได้กินแล้วอ่ะนี่ไงเมื่อกี้เราสั่งตอนที่ต่อแถว เราสั่ง
ว้าว
น้ำเปล่าๆไปนะเจ้า
เย้ชอบกิน
อุ้ยตายละ สวัสดีค่ะ พี่เจ้าของร้านปะคะ พี่อะไรคะ เคนทาโร่
พี่
อุ้ย อุ้ยอันนี้เปิดร้านมานานแล้วยังคะ
ประมาณเข้าปีที่ห้าครับ
อ๋อปีที่ห้าแล้วทำไมร้านพี่ถึงแบบว่า
บูมอ่ะคน
มีต่างชาติเยอะขนาดนี้ไม่เห็นคน
ต่างชาติ
อ๋อคือเรามีเมนูที่คนต่างชาติชอบทานครับอย่างเช่นปูผัดผงกะหรี่
ไทยเลย อ๋อแต่ว่าคือร้านอื่นมันก็มีปูผัดผงกะหรี่ทำไมต้องเป็นที่นี่
อ๋อ
อ๋อของเราก็อาจจะนำเสนอในราคาที่เข้าถึงง่ายครับผมแล้วก็รสชาติดีครับ
อ๋อ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
ไม่แล้วต่างชาติเขาไปรู้จักร้านได้ยังไงอะคะมีแอปมีเอิบอะไรไหมคะที่เขาแบบใช้บอกต่อ
เป็นอาจจะเป็นพวกชื่อเสี่ยวหงชู
อาจจะเป็นแบบบล็อกเกอร์จีนมาแล้วเขาก็เลยแชร์แล้วคนจีนก็เลยตามมา
โตยินโต แต่มีคนไทยมาทานบ้างไหมคะ
คนไทยก็เยอะครับเป็น
อ๋อคนไทยก็
อ่า
นักศึกษา
เยอะ
อันนี้ก็นักศึกษานะคะ
อ๋อ
อันนี้
ปีให้ทายว่าปีอะไรคะ
ปีปีแปดแล้วค่ะแล้วก็เรียนไม่จบแล้วก็เลยคาอยู่อย่างนั้นค่ะจนจนมันหมดไปแล้วกูปีแปดเหมือนกันไง
มึงปีอะไร
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สัก
อ๋อก็คือเราเรา
ปีเดียวกัน
ที
เคยไปกินมะพร้าวประเทศอื่นบ้างปะ
เคยเคยเคยไปกินที่เวียดนามที
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างน้ำมะพร้าวเวียดนาม
ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่หวานแล้วมันไม่มีรสชาติมันไม่หอมมะพร้าวอ่ะแล้วแต่แบบพอกินปุ๊บคิดถึงมะพร้าวไทยเลย
นี่อ่ะเคยไปกินมะพร้าวทั่วโลกมะพร้าวที่สเปนอร่อยสุด
เหรอ
เพราะเขา made in Thailand
อ๋อ
จริงแต่ว่ามะพร้าวต่างชาติอ่ะแอบรู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวกว่ามะพร้าวบ้านเรานะ
เออไม่ไม่ไม่หวาน
น้ำมันจะไม่ไม่หวานไม่หวานอะไรแล้วชิมดิ
สดชื่น
เฮ้ยหวานจริงๆนะมะพร้าวที่นี่หวานมากถึงว่าคนต่างชาติมาต้องสั่ง โอเคมาแล้วค่ะ
โอ้เยอะมาก
นี่ไอเนี้ยแหละเมนู signature เขานี่มึงเปิดให้ดู
อันนี้น่ากินอ่ะ เขาจะมาเป็นแบบเป็นข้าวเป็นราดข้าวแบบนี้แต่ว่าได้เยอะเจ็ดสิบบาทแต่ว่าคือได้เนื้อปูเห็นไหม
อันนี้คือเจ็ดสิบบาท เฮ้ยน้ำจิ้ม เห็นอาหาร
ซีฟู้ด
เอออันนี้น้ำจิ้มอะไร
เอ่อน้ำปลาเจ็ด
water ทำไมอ่ะ
คิด
เฮ้ย ดูจานนี้ก่อน
มาเป็นตัว
อยากกินปูแต่ไม่อยากกินเยอะเพราะไม่มีเพื่อน
พอชั่นใหญ่เกินเธอ
ใช่เนี่ยแหละเนื้อปูเยอะมากจริงๆอ่ะ
อืมอร่อยค่ะมันมีความแบบครีมมี่มีกลิ่นของผงกะหรี่เบาๆเออเหมือนเหมือนเขาแบบดัด
แต่มันไม่ได้แบบฉุนเนาะ ดัดนิดนึงอ่ะอันนี้ปูหมื่นลี้
นิดนึง
อร่อยหอมกระทะ
เหรอ อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อย
อันนี้เด็ดมากทุกคน
ชอบอันนี้เห็นในเมนูอ่ะเขาเขียนว่าไม่ใส่ผงชูรสและรสดี
อันนี้อร่อยแต่อันเนี้ยมันมันสไตล์คนไทยชอบมากกว่า
และ อันนี้อันนี้สไตล์คนไทยแต่อันเนี้ยรู้เลยว่าเป็นผัดผงกะหรี่สไตล์แบบต่างชาติ
แต่ยังมีความเข้มข้นแบบไทยแต่เขาดัดให้เหมือนแบบญี่ปุ่นอะเหมือนฟิวชั่นญี่ปุ่นหน่อย
ชิมอีกทีดิ นี่หิวหรืออะไรเนี่ย
อืมเขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยมันต้องกินกับซุปเยื่อไผ่เพราะว่ามันจะช่วยตัดเลี่ยน มันมีพร้อมกับโกจิเบอร์รี่
Feel ไหน feel ไหน
feel แฮงอะ
มันเป็นยังไง ไหนเล่าสิ
แฮงเรารู้สึกว่ามันจะชุบชีวิตเราอะ
สดชื่นเหรอ
ใช่สดชื่นมากแล้วก็แต่พูดยากนะไม่แฮงกันมานานแล้วเนาะ
อืม
เพราะช่วงนี้มิ้นกับพลอย healthy อยากรู้ว่าอันที่สั่งมาเจ็ดสิบอะกับอันที่เป็นตัวรสชาติจะต่างไหมแกะยังไงให้แม่งออกมาครึ่งอัน
เฮ้ยเขามีถุงมือนะ
ไม่ทันละ อือหือจะบอกให้ว่าจานเจ็ดสิบกับจาน
ต่างกันยังไง
จริงๆไม่ค่อยต่างนะแต่แค่อันนี้มันได้ชิ้นส่วนปูเยอะกว่า
ปึ้ง sorry เมื่อกี้มิ้นสิงตัวนิดหน่อย
ทำไมอะมิ้นสิงตัวเป็นไง
เลยตกเลย
อันไหนถ้าเป็นมิ้นกินมิ้นต้องกินยังไงทั้งคำยัดให้หมดนะ มึงต้องทำให้ได้มึงเป็นเพื่อนกู
ไม่ได้มันใหญ่ไปมิ้น
ไม่ถ้ามันใหญ่กี่โมงมึงดูไซส์ทุกคนทำไมแค่เนี้ย มันจะยัดเข้าปากไม่ได้มึงยัดได้
มันใหญ่
มันไม่ใหญ่มันธรรมดา ยัดทั้งหมดเลย โอ้ได้แค่ครึ่งอันเอง โอ้
China.
ข้าวผัดที่ฉันไปกินอ่ะห้าร้อยอัพหมดเลยนะอันนี้สองแปดนะคะ
กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ
กุ้งใหญ่กว่าหน้าพลอยอ่ะ ชิมหัวก่อน อืม อร่อยเพราะว่าถ้าเขาผัดอร่อยอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยกูเคยไปลองร้านที่แบบต่างชาติเขาไปกันเยอะจริงๆ
อืม
แล้วกูก็ไปลอง
บางทีไม่ถูกปาก
ใช่กูรู้สึกว่าไม่ได้ถูกปากขนาดนั้นแบบ
เหมือนไม่ได้มาผลิตมาเพื่อคนไทยแต่ร้านนี้มินว่านะทั้งคนไทยและต่างชาติน่าจะชอบอยากให้ลองดูบางทีคนชอบคิดว่าร้านไหนต่างชาติไปเยอะแปลว่าคนไทยอ่ะมองว่าไม่อร่อยแต่มินว่าที่เนี่ยอร่อย
เออใช่ใช่ อืม อร่อยนะ
ไหนคนจีนเวลาหิวข้าวเขาพูดว่าอะไรนะ
เจี๊ยบปึ่ง
ดีละไม่พูด ทุกคน
นะ
ได้เหรอ
มันเป็นถั่วที่พี่ชอบกินมันให้มะเขือเทศ
ผู้ชายเป็นคนพม่าเหรอคะ
ใช่
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
อาชิตกะเล อาชิตกะเล
อายาโชชิกันเลย
อาชิตกะเลเป็นคนที่ไหนคะ
อันนี้มอลำใหญ่แต่ว่าพี่ไปย่างกุ้งใช่ไหมใช่ค่ะ
มอนเหรอคะมอนใช่ อยากไปมอนอ่ะต้องไปที่ไหน รัฐมอน
มอลำไยค่ะ
มอนลำไยเหรอคะเขาปลูกลำไย
ใช่
มอนลำไย
ได้ดูที่ไปพม่าไหมครับ
ได้ดูค่ะ
โอ้ยจริงเหรอคะ
ตัวจริงทำไมน่ารักจัง
โอ้ยขอบคุณค่ะในกล้องอ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนไม่อ้วน
โอ้โห I love Myanmar I love Myanmar I'm from
ก็ไล่ไล่ไล่ไปตามดูคลิปอยู่
โอ้ยค่ะไว้รอบหน้าอยากให้ไปไหน
มอลำไย
มอนลำไยนะชิมชิมถั่วถั่วพม่า
ไอ้อันเลิกแยกไปอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมอร่อยคืออะไรนะลืมแล้ว
สาเก้าแต่
สเกาเดสเกาเดสเกาเดโชเลอาชิตกะเลทุกอย่างอ่ะตอนนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ทุกคน
อย่าลืมไปกับพี่โจโฉอีกนะชอบ
อ่ะ ชอบชอบคอนเทนต์กับพี่โจเหรอคะ
ใช่หนูชอบพี่โจด้วย
จริงเหรอ
มาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ว่าความรักหน้าตาเป็นไงคล้ายเธอหรือเปล่า ฉันว่าความรักที่ฉัน
โอ้ยดีใจมากทุกคนเราไม่นึกว่า เอฟ ซี พม่าในไทยเราก็จะมีเยอะขนาดนี้แล้วก็น่ารักขนาดนี้นะคะ ขอบคุณคนเมียนมาทุกคนนะคะที่เอาของมาให้นะคะแล้วแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี เมียนมาทุกคนนะคะที่เอ็นดูแล้วก็ให้ผลตอบรับที่ดีสำหรับคลิปนะคะ ไว้รอบหน้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปรัฐมอญต่างๆ แล้วรัฐฉานเห็นหลายๆคนอยากให้ไปก็เดี๋ยวคอมเมนต์มานะคะว่าถ้าอยากให้ไปน้องมิงกะลาบางอาชิตกะลิง ขณะนี้ เราเลทนะคะพลอยถึงก่อน โอ้ โอ้ทารกพลอยด่าแน่เลย เออคุณลุงก็วิ่งเต็มความสามารถแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นหาที่จอดรถไม่ได้ค่ะทุกคนยังไม่ถึงนะคะ ป้าลุง นี่นะคะน้องฝึกงานช่องใหม่ของเรา ยึดมาจากพลอยลันดา
สวยปะ
อยากให้โผล่มาบ่อยๆ กดหนึ่ง ไม่อยากให้โผล่มาก็กดหนึ่งนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อปามี่ค่ะเป็นเด็กฝึกพี่พลอยกับพี่มิ้น
เออ
อ่าไหนปามี่ร้องยังไง
จารารารัม จารัมจารัม
มองไปทางไหนสวยงามกว่าเคยทุกครั้ง
เอาจริงๆป่ะดำเนินรายการแทนพี่พลอยได้เลยนะตอนเนี้ย
งั้นกูกลับบ้านเลยนะ
ทุกคนช่วงนี้นะคะที่ช่องรับสมัครน้องฝึกงานนะคะใครอยากมาสมัครช่องปักหมุดอยากเจอพี่พลอยก็มานะคะตอนนี้ขาดตำแหน่ง creative content ตัดต่อใครอยากฝึกงานพี่มิ้นใจดีมากคนที่ดูคือพี่พลอย
จริง
ถ้ามาเดี๋ยวพี่พลอยจะเต้นให้ดู
กูจะพามึงมากินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อ๋อบอกร้านต่างชาติวันนี้มึงเป็นคนเลือก
ใช่
มึงไม่เบื่อก๋วยเตี๋ยวบ้างเหรอ
เออ
มึงชอบขนาดนั้นเหรอมึงทำไมต้อง
มันต้องมีสักมื้ออะวันหนึ่งอะมันมันต้องกินทุกวันจริงๆ
แล้ววันหนึ่งเรากินหกร้านได้ไหมก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กูว่าไม่ได้
ไหนพลอยบอกชอบเป็นคนกินอะไรซ้ำ
ๆซ้ำแบบวันวันวันไม่ใช่ซ้ำแบบทั้งวันเดียว
ๆใครมันจะให้กินวันละซ้ำหลายๆอย่างวะ
มึงไง
ร้านต่อไปมึงไปได้ยินมาจากไหนมาว่ามีร้านต่างชาติ
ร้านนี้นะรู้ไหมว่าใครเคยมา
ใครเคยมา กันเนกกันเนกกับปาโจปาโจปามึงเมนใครเมื่อก่อนกูเมนชีวอน
แหละ เอ้าเหมือนกันเลยอ่ะ
หรอชอบแนวชีวอนเหรอ
รู้จักอยู่คนเดียวรู้จักอยู่คนเดียว
อ๋อ
ก็คือจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือมีไอดอล K-pop มา
จริงเหรอ
วงซูเปอร์จูเนียร์ชื่อ
มี อึนฮยอก
แล้วเลยทำให้ร้านเนี้ย mass ขึ้นในหมู่เกาหลีก็จะบอกว่าร้านเนี้ยเขาโด่งดังในเกาหลีจนถึงขนาดที่ทำป้ายไปเกาหลีเห็นปะ
โอเควันนี้อยู่ดีๆเราก็มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกคน
จริงเราจะอ่าอันนี้เราสั่งไหมเอาเส้นอะไรดีอ่ะ
เลย
안녕하세요 아 저는 한국입니다 네ค่ะที่นี่เมนูไหนขายดีคะ เนื้อโกเบเลยเหรอคะ
เนื้อโกเบก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นเกาเหลาอะคะ
งั้นเอาอะไรอย่างงี้เอาแห้งมีแห้งไหมคะ เอาแห้งอะไรดี
อะไรอร่อยแห้งอะไรอร่อย
เออจะเป็นรวมมิตรมีทั้งชิ้นทั้งสด
เออรวมมิตรรวมมิตรเออ
เอารวมมิตรรวมมิตร
รวมมิตรทับทิมกรอบด้วยนะคะ
ขอลอดช่องด้วยนะคะ
กะทิกะทินิดเดียวค่ะ
ใส่สลิมด้วยนิดหน่อย
ใช่ใช่
ใช่น้องเอา
บัวลอยด้วย
บัวลอย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เขาบอกเกาเหลาอร่อยใช่ไหม งั้นเอาเกาเหลาเนื้อโคเบเฮ้ยแต่รู้แล้วยังว่าเขาพิสูจน์มาอุ้ยอุ้ยเห็นชนะ
อุ้ยแต่ว่า อุ้ยระวัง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 
안녕하세요
ว้า
อันนี้คือเกาเหลาเนื้อโกเบเอ้ยแอบเหมือนอาหารเกาหลี
อืม
แล้วเนื้อชิ้นใหญ่มาก
จริง
มาอันนี้จานแรกเดี๋ยวเรารอจานต่อไปดีกว่า
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นยำเนื้อสันใน
เฮ้ยมันดูเป็นแบบร้านอาหารแบบกึ่งเกาหลีจริงๆอะ
ใช่คือถ้าไม่เห็นพระเนี่ยกูคิดว่าเราอยู่เกาหลีละ อุ้ยอันขอบคุณค่ะอันนี้คือรวมมิตร
ว้า
ว้าว
โอ
เกาเหลารว้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เราสั่งเยอะกันขนาดนี้เลยเหรอ
เออสั่งมาให้เพราะรู้ว่าต้องใช้ energy มึงกูจะบอกว่าเมื่อกี้กูชิมยำไปอร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อร่อยมากแบบ
ไม่มีการบอกว่าอร่อยต้องทำอย่างนี้ค่ะ
ทำไง
นี้
อย่างนี้เหรอ
ยังไงนะโอเคเอาใหม่ทุกคน ทุกคนอยากจะบอกว่าอาหารไทยอ่ะมีเสน่ห์มากในต่างชาติมินว่ากล้ามั่นใจเลยนะว่าอาหารประเทศเรารวมกับญี่ปุ่นอิตาลีอาจีนไทยมินว่าอย่างน้อยอยู่ใน top สี่แน่นอนเกาหลีก็ด้วยแต่มินว่าจุดแข็งจริงๆเพราะจริงๆอ่ะฉันเพิ่งกลับมาจากโซลมาแล้วก็ร้านอาหารไทยอ่ะเยอะมากแล้วด้วยที่แบบมีน้องลิซ่ามีแบมแบมมีมินนี่มีนัตตี้ไอดอลไทยเยอะ
เออ แข่ง
เออเดี๋ยวนี้เป็นโรคนี้แล้วเหรอมันเป็นโรคติดต่อกันใช่ปะ
ไม้อ่อนแรงไม้อ่อนแรง
ทำให้อาหารไทยอ่ะเป็นที่เปิดกว้างมากขึ้นก็ต้องขอบคุณน้องๆแบบ K-pop แล้วก็เดี๋ยวนี้มีคนไทยไปดังที่จีนอะไรเยอะไงเดี๋ยวนี้ไทยเป็น Soft Power ด้วยไม่ว่าจะเป็น จี แอล ทำให้คนให้ความสนใจแบบว่าอาหารไทยมากขึ้นเป็นไงดูมีสาระปะ
ใช่ อาหารอ่ะ สาระ
สาระตำเหรอ
แน่ ร้อนนะเขาบอกร้อนนะ
ร้อนเหรอคะ ร้อน Gen Z ต้องทำไง
เป่า
ใส่ปอเปี๊ยะอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
แป้งหอมดีด้วยนะคะ
อืม
ชิมน้ำซุปดีกว่าทุกคน เอ้ยมีความแบบเกาหลี
เกาหลียังไงวะ
เหมือนเวลาไปกินแบบที่เกาหลีอะอธิบายไม่ถูก ซุปหอมมาก
อันยอง
อันยอง แล้วแม่คิดว่าอะไรคือจุดกำเนิดที่ทำให้ร้านเนี้ยโด่งดังในหมู่แบบคนเกาหลีหรือต่างชาติ
เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยคนเกาหลีเขาชอบเนื้อเปื่อยเหรอคะ
เออใช่อร่อย
น้ำซุป แล้วแม่มีลูกสะใภ้แล้วยังคะ อ๋อ
จบจบ จบ
แม่อร่อยมากค่ะ
โอ้เจอคะ
อุ้ย
โอ้
ตายละขอบคุณค่ะแม่นอกจากขายดีอยู่แล้วหนูขอให้ร้านนี้ขายดี
ขอบคุณมากค่ะ เฮงเฮงค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ตลอดไปแล้วสุขภาพแม่แข็งแรงนะคะโอ้คำซามิดา ที่นี่นะคะเริ่มต้นชามละร้อยนะคะนี่ถ้าเนื้อโกเบเนี่ยร้อยห้าสิบแต่เราต้องให้นะเพราะว่าเนื้อโกเบเป็นเนื้อญี่ปุ่นไงอันนี้ลองกินแบบไม่ปรุงนะทุกคน
กัดไหมกัดขาไหม โอ้โห เปื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ นี่ไม่ใช้ฟันเคี้ยว
นี่อันนี้แค่ตักอะค่ะได้ทุกคน
เฮ้ยอันเนี้ยมันให้ feel เหมือนกินฉับเชใช่เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีความเป็นฉับเชเออเนี่ยมันมีทุกคนตั้งแต่มาเนี่ยมีรถตู้มาหย่อมมาหย่อมมาหย่อมเป็นจุดๆเลยนะเอาจริงๆทุกคนคือพอเราพูดถึงก๋วยเตี๋ยวจานละร้อยอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันเอ้ยมันอาจจะ
มันยังไงวะ ราคาสูงเปล่า
ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าบางทีเวลาเราวัดราคาเราต้องดูที่ปริมาณก่อน
คุณภาพ
ภาพแล้วก็สิ่งที่เราได้บางทีเนี่ยมันซาวบาทแล้วมันได้นิดเดียวแต่นี้มันได้พูนๆไงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วนะคะราคามันอยู่ที่ความสบายใจและความชอบของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยสอบถามความรู้สึกดีกว่าค่ะทำงานกับพี่พลอยมาเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย กี่ชั่วโมงค่ะพี่
อยากลาออกยัง
สนุกค่ะสนุกสนุก
พี่พลอยเป็นคนยังไงคะ
friendly มากเลยค่ะ
แล้วถ้าพี่พลอยไม่อยู่อ่ะเสียงในหัวพูดว่า
อืม
คิดดีๆนะ
ไม่มี
ไม่มี
น่ารักไง
เสียดายนะไม่มาตอนฟูมีเฟสนะ
Hi everything.
Yeah.
Hi everything.
เสร็จจากร้านนี้แหละเราจะเป็นต่างชาติทั้งที่อ่ะเราต้องใช้ชีวิตเหมือนแบ็คแพคเกอร์
ไปนั่งจิบชิวๆเหรอ
ไม่ต้องไปไปตี้กับฝรั่ง
เออเอาเหอะมาเดี๋ยวกูจะคุยกันละยี่สิบคน
อย่าลืม เก่งมาก challenge วันนี้ถ้าทำได้คุณปัญญาให้เลยหนึ่งแสนกีบ ในฐานะที่เราลองมาแล้วสองร้านนะคะวันนี้เข้าใจนะว่าทำไมคนต่างชาติชอบ แล้วก็ก็อยากให้แบบมีคนไทยมาลองชิมบ้าง เพราะบางทีมันจะมีข้อเสียอย่างนี้พอเราเห็นต่างชาติเยอะคนไทยอาจจะมองว่ามันแพงหรือว่า
แล้วเราจะว่า ใช่
มันมีค่านิยมอะไรสักอย่างที่มันแปลว่ามัน
ไม่ถูกปากคนไทยหรือเปล่าเออ
ไม่ถูกปากคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกเลยวันนี้ชอบทั้งสองร้านแต่เรายัง go inter ไม่สุด Let's go to party. Put your hands up, put your hands up, put your hands up, put your hands up.
อืม Put your hands up ละ
เฮ้ย จักกะแล้พลอยหอมมาก อิจฉาดิ
กินเหมือนอะไร
กลิ่นเหมือนแตงกวา ดมปะอ่ะเราดมพร้อมกันไหม หนึ่ง สอง สามเราอยู่ร้านพี่โย เราต้องจบหลักสูตรเป็นต่างชาติของเรา เรามาร้านดังในข้าวสาร ร้านนี้ร้านของพี่โย
นายพี่โยแล้วคนเยอะมาก
เขาบอกคนเยอะมาก
Brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours.
เราไม่เคยมาเลย คือเห็นแต่ใน YouTube ที่เขามากัน
ไม่เห็นแต่ใน YouTube นี่ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าที่ร้านนะคะบรรยากาศดีมาก
ของแท้ นี่ไงพี่โยยืนอยู่หน้าเห็นปะ
นี่เราไปทักทายพี่โยกันดีกว่า สวัสดีค่ะพี่โย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอุดหนุนนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่รู้ขอบคุณมากนะคะ อ๋อ วันนี้กินฟรีเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณคะ
ขอบ่คุณค่ะ
โอ้ยตายหมู
เอาอะไร เอาน้ำอะไรก่อน เอารีเจนซี่มาขวดหนึ่งค่ะ
โซดาหนึ่งน้ำเปล่าหนึ่งค่ะ
ไหนอุ๋งอุ๋งหน่อย โมเอโมเอหน่อยสิ โมเอโมเอ
ใช่ อันนี้คือตัดนะ
คอมบายอ่า
ชื่นใจไหมคะ
หน้าดูเหมือนแบบ
สดชื่นมาก โอ้ my god.
บอกเลยวันนี้เป็นวันง่ายๆ ชิลๆ เป็นต่างชาติหนึ่งวัน ก็ถือว่าเป็นการมาแบบง่ายๆของเราบ้างเนาะ มันจะได้ไม่ทรหดไปอะไรเงี้ย
ไหนรีวิวแบบภาษาอังกฤษต่างชาติล่ะ
ให้พี่พลอยพูดดีกว่า
Yeah, today I'm so I'm so happy. I'm happy to be here,
Yeah. Yeah.
and I think next time,
Yeah.
um, no ลำบาก just สบายสบาย just relax and chill and sleep with me, free breakfast.
Recap. So today, as foreigner, I am ฝรั่ง
It's so fun.
ก็คือบอกเลยนะคะอยากจะบอกว่าวันนี้เราทดลองมาลองกินร้านที่ต่างชาติชอบ ก็อาจจะรู้สึกว่าก็เป็นการเปิดประสบการณ์นะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะก็ไม่เคยไป เพราะว่า
ใช่
ปกติเราก็จะไม่ได้ไปร้านที่ต่างชาติไปเพราะคิวมันเยอะแต่จริงๆวันนี้เข้าใจแล้วนะว่าทำไมอ่ะคนมันเยอะก็อยากให้ลองไปกินดูนะคะ
ใช่ ใช่ด้วย
เปิดใจลองใช้ไลฟ์สไตล์แบบต่างชาติเบาๆอะไรอย่างนี้
เปิดใจเปิดใจ คือคือแบบว่าเราอาจจะไม่อยากกินเพราะว่าเราอาจจะกินอะไรเดิมๆของเราอยู่แล้วด้วย อันนี้ก็คือเหมือนแบบร้านผุดมาใหม่หรือร้านที่มีมานานแล้วแล้วต่างชาติฮิตอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองมาดู อร่อยจริงๆนะ อร่อยจริงๆ ไม่จ้อจี้
และที่สำคัญได้ go inter ด้วยแบบว่าได้ฝึกภาษากันต่างชาติ
อาจจะได้ make friend กับชาวต่างชาติ
Yeah. ถ้าใครมีร้านไหนอยากให้เราไปเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะ แล้วก็อาจจะบอกว่า เมืองไทยนั้นมีดี นี่คือสาเหตุทำไมต่างชาติมาเมืองไทย ถ้าคนไทยแปลว่าอิสระต่างชาติเขาเลยชอบมาอิสระที่บ้านเรา เพราะเราจะอิสระไปด้วยกันขอบคุณครับ
ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
โอเค ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ส่วนวันนี้เราต้องแขกขอบคุณแขกรับเชิญเฉพาะกิจของเรา น้องปามี่นะคะ น้องฝึกงานคนใหม่ของเรา ใครอยากให้มาอีก คอมเมนต์มาออกกล้องบ่อยๆ วันไหนไม่อยากให้พี่พลอยมาบอกเบื่อหน้าละจังมาก หันหน้าบ่อยนะ ให้มาแทนพี่พลอยคอมเมนต์มา แต่ดีกว่านี้คืออะไรรู้ปะมาเป็นคู่ดีกว่า แล้วทีนี้เราจะลำบากไปด้วยกันสามคน ทุกคน next trip India.
สองคนนี้ใช่ปะ
No, three of us.
ทำไงนะกัน
กดไลค์กดแชร์ช่อง ปักหมุดชาแนลด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากแชร์ ฝากไอตรงไอจีพลอย
พี่อะไรวะถ่ายด้วย
พี่มินและพี่พลอย
อมจองอร่อย อมจองอร่อยอะโมองอร่อยโมเอโมเอโมเอ
อมจง โมเอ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 
ฮิว จอ ให้ย่ายย่าย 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 ทำไมกัดคนเดียวได้แล้วคนอื่นกัดไม่ได้
เอ้ย
อ๋อไม่มันละลายไฟมันละลาย ตอนแรกมึงเลยนึกว่าขนตาติด
ไฟกูอ่ะ
มึงมันละลาย มึงต้องถ่าย มึงต้องวาดใหม่ เฮ้ย สิ่งแรกที่มันเห็นที่คนอื่นไม่เห็น นี่จิ้งจก มึงเห็นจิ้งจกได้ยังไง
คือเอาจริงๆวันเนี้ยมันก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะแต่แบบ มึงกูไม่ได้ท้อง
เฮ้ยลูกแฝดลูก
แค่ให้ฉันได้ช่วย plan จากฟ้ายังไม่ส่งใครมาควงแขน ให้ฉัน feel แฟนได้ปะ